สวัสดีครับผม อันนี้เป็นบ่าวต๋อย กกกอกเด้อครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องที่เฮามา ส้มซองบ่าวต๋อย กกกอกครับผม ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามแลงครับผม หน้าบ้านลุงพล แม่ป้าถอนก็เมื่อแล้วครับ ตอนนี้ ยามแลงป้าถอนก็เก็บของเมื่อแล้วครับเมื่อกี้นี้ครับ ตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังเก็บของกันอยู่ครับ บางที่ก็ลูกค้ามาคือเดี๋ยว นี่เป็นบรรยากาศ โดยรอบครับผมช่วง แลงๆ อะไร กำลังเก็บข้าวเก็บของ บรรยากาศยามแลงครับของบ้านกกกอกครับผม ผู้คนก็ กำลังเมือเฮือนเมือซานเจ้าของ อะไรเป็น ต้นไม้ของภูผาพ่างครับ วันนี้กาแฟกกกอกก็ไม่ได้มา สวนหยาง
ยาวก็ได้ ยาวรุ่นนี้แหละ เอาไหม ป้าจะได้เงินดิ เดี๋ยวว่าได้เงิน มีได้ แขนซ้าย สีเหลืองก็มีนะนี่ยาว
คนก็ทยอยเดี๋ยวเมื่ออยู่ครับ ด้วย เอามีของอะไรมาฝากครับผม
ของพี่จิมมี่ครับ
อ๋อ
เอาไปให้แก
ครับผมโชคดีครับลุงตูมตาม เดินทางปลอดภัยครับ ได้แล้วบ่ชุดเพื่อนนั่น <laughs> มาลองเบิ่ง อันนี้เป็นหน้าบ้านครับผม หน้าบ้านลุงพลอยู่ตอนนี้
เอามาไหม
ป้าจำลองก็เก็บของอยู่ครับ ป้าจำลอง
ไปบัวมาฝากเนาะ ไปเบิ่ง ตู้นี่ ตู้นี่ ตู้พี่ ตู้พี่ บ่แม่นตัวนั้น
เดี๋ยวเชื่องหมากแตงโมไว้กินมื้ออื่น
เออ เออ เชื่องไว้ก่อน เดี๋ยวว่าของผู้ใดเดี๋ยวเขาเอาได้ ป้าจำลองก็เก็บของอยู่ครับ พอดีมาถอนมื้อแล้ว ลุงทาไม่ได้มาบ่มื้อนี้ ป้าจำลอง
ปู่คงคิดถึงลุง นี่ใช่ครับ ปู่คิดถึง ปู่มานั่งรอแล้ว
อันนี้ได้สัพพะ อันขยะคอยนี่
เลยครับผม คอยการติดไปครับปู่
แฟนเจ้าบ่แม่นอ้ายเจ้า
บ่ไปสนามบินนำเขาแอดบ่ล่ะครับ
เบิ่งอยู่
นี่ก็ได้ครับ
ทางขยะใหญ่เพิ่น
ปูพองครับ ปูพอง
แล้วคอยก็บ่เห็น
คุณเขาขี่จักรยานจะไปแล้วบ่น่ะ ไปจำลอง
คนละคัน คนละคัน
ทางไปเฝ้าในได้ทางขยะ
คนละคันเด้อ
ก็เอาขยะไปเท แล้วก็เอาถุง เอาถังมา
มีคนมาเลี้ยวรถ ป้าย 101 ครับ มีคนมาเลี้ยวรถครับผม
ข้าวแม่
FC มาจากไหนไม่ทราบ
ผู้ทาลูกกินข้าวสิผู้
ทางดำไม่ทางขาวเท่า
<laughs>
ทางสีเขียวแม่นบ่
ครับผม มืดเร็วจัง ใช่ครับ ตอนนี้ยังไม่ 6 โมงเลย เริ่มมืดแล้ว
เป็นบ่าวสาวมาบอก
เอาบริเวณหน้าบ้านครับ
ไม่ได้ไปครับ เด็กนี่ครับ นั่งอยู่นี่ครับพี่เจต
บ่แม่น
ไปเอากล้วยน้ำว้าหั่นจิ้มเกลือเลยตอนนี้ บ่ต้องเอาเปลือกออกเด้ ว่าซั่นว่า
แกไอบอก
แก้ไอครับ แก้ไอ ไปแล้วเด้อ แอดชิดไปใส่น้องเดีย ทานข้าวยังคะ ยังครับ ผู้ใดตีลูกเจ้า เนื้อโต จักเด้อครับ
บริเวณ
ลุงทานน้ำอะไรคะ น้ำผึ้งมะนาวครับ
ตอนนี้บริเวณหน้าบ้านครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยเมือครับผม พร้อมละ เบิดละ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อครับเนี่ย พุ้น ท้องฟ้าก็เป็นสีครึมๆ อันนี้ร้าน
ข้าว
ครับผม อันอีลุงยังมีมาอยู่เนาะ
ยัง
ครับผม อันนี้เป็นนาพระพรหมเด้อครับผม นาพระพรหม มื้อนี้ยูทูบเบอร์อยู่น้อยครับผม อยู่แต่ไออากิ ตูมตามเบลอ เพิ่นเมือเบิดนะครับผม อยู่มีหลายมื้อนี้นะ เดี๋ยวผมทำการขอพรก่อน เพื่อได้ยอดไลค์หลายๆ แล้วมาฟ้อนแก้บนเพิ่น เอ้า ครับผม เมื่อกี้นี่ก็ไปอธิษฐานกับปู่กับพระแม่โสระพีนะครับผม เพิ่นซอยครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆ นะครับผม ครับ <coughs> พ่อปู่นาคาครับ อันนี้ก็ได้ พญานาค อยู่ดีมีแฮง ประสบแต่สิ่งดีๆ ครับผม ก็มาขอพรเพิ่น ตอนนี้เป็นบริเวณรอบๆ นะครับผม ฟ้าก็มืดลงหลายแล้วครับ มืดลงหลายแล้ว นี่เป็นสวนยางตรงข้ามบ้านลุงพลเด้อครับผม อันนี้ทางไปบ้านกกตูมครับ บ้านกกตูมออกไป มุกดาหารก็ได้ครับอำเภอดงหลวงมุกดาหาร หรือไป เลี้ยวซ้าย ไปอำเภอนาแก่ครับ ก็ไป นครพนมก็ได้ครับหรือเราไปธาตุก็ไปเส้นนี้เด้อครับผมธาตุพนม ถ้าไปเส้น นี้ครับผมถ้าไปเส้นนี้ก็ออกไป ปุระ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมหรือถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอเต่างอย ไป สกลนครครับ นครพนมอุดรก็ได้ครับผมเส้นนี้ มันก็เป็นรอยต่อนะครับรอยต่อ ของจังหวัดสกลนะครับห่างจากนี้ ประมาณ4 กิโลก็เป็นเขตของสกลแล้วครับ ถ้าห้ามเข้าไป ทางนี้ก็เป็นอำเภอโคกศรีสุพรรณครับ หลังสวนยางเลย ถ้าไปนี่ประมาณจะ16 กิโลก็ห้ามเข้า ขึ้นไป ก็เป็น จังหวัดนครพนมครับ แต่ว่าทางเตอร์นะทางเตอร์เป็นพื้นราบๆนะเป็นจังหวัดมุกดาหารครับ ถ้าไปทางนี้ เขาแบ่งเขตพื้นที่เดียวแนวใดก็บ่เข้าใจนำเขาครับ อันนี้บริเวณร้านค้าเด้อครับผม ยามแลงมืดๆนะครับผม บ่าวต๋อยก็อยู่นี่ละ ขายของแล้วก็ ย่าง เลาะ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับความเป็นอยู่ของบ้านเกาะเฮา ว่ามันเป็นแนวเลอพี่น้องป้องปายเอ้ย ก็อยู่เดี๋ยวไปนี่ละ รถขายกับข้าวยามมื้อแลงก็มาแล้วครับผมตรงตามเวลาอยู่พอดี อันนี้เป็น ภูผาแอะครับผม มันหามืดนี่แล้วจักเปลือต้นไม้ระบังแล้ว เป็นภูผาแอะภูหลวง ทรง บรรยากาศทรงตะวันตกดินนะครับนั่น ฝั่งซ้ายมือเป็นภูผาแอะครับผมฝั่งขวามือเป็นภูผา ฝั่งขวามือเป็นภูผาแอะครับฝั่งซ้ายมือเป็นภูผาเฮครับผมอันนี้ ทรงบรรยากาศตะเวน ลับขอบฟ้าเด้อครับ เบิ่งทางหลังครับผม ทางหลังหลวงปู่พญานาคเจ้าแม่โสระพีนี่ ต้นไม้ละบังหน่อยจักหน่อยครับ ภูผา ภูผาแอะ รอบๆมาแล้วเป็นภูผาเฮครับตอนนี้ ทางนี้เป็นภูหลงครับ ยังมืดๆเนี่ยจักหน่อยเด้อกล้องก็ได้ อันนี้ เป็นศาลครับ เป็นศาลของ พระแม่เจ้าแม่โสระพีครับ ปู่พระพรหมครับ ของพระพรหมของเพิ่น แล้วก็อันนั้น ที่ไฟแจ้งๆเนี่ยเป็นบ้านของลุงพลครับ ถ้าฝั่งขวามือละเป็น กาแฟกกอกครับ นั้น บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นนาเด้อครับ นาของหมอธวัช ตัวทางเตอนี่ ทางเตอ มองแสงสีขอบทองนะครับผม ทางเตอลงมาเป็นนาหมอธวัช อันนี้เป็นห้วยปุ้งครับ ห้วยปุ้งนี่ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดสะพานข้ามไป หาหน้าครับผม มีว่าเหลือหลาย ห้วยปุ้งนี่ก็ได้ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆครับ ตรงข้ามก็เป็นสวนยางของ หมอฮงครับผม หมอฮง เป็นคุณพ่อของกาแฟกกอกครับ ไอ้กิ เป็นพ่อของไอ้กิกาแฟกกอกครับ บริเวณเข้าไปทางในก็ ประมาณจัก 400 โล 500 โลก็ฮอดกลางบ้านครับผม เดิกคุณบ่เพิ่นยังมาป่า
มาแล้วว่าซั่นลูกว่า
บ่ มาแล้วบ่อีนางบ่
นี่ นี่มะนาวเอาไปด้วย มาทำ
ชุมนุม
กันครับผม ป้าจำลอง ผู้พ่อง
หมอหนุ่ม
ไอ้อากิครับ
เจ้าอาวาสบ่ได้ โอ้ เอ้า เพิ่นถามเจ้าอาวาสบ่ได้ทำวัตรติครับ
ออกพรรษาแล้วครับ สบายๆ
ออกพรรษาแล้ว สบายๆ เพิ่นว่า
โอ้ ถืกแต่เนาะ
ค่ะ
ถืกใจขนาดเลย
จักหน่อยว่าซั่นว่า
แรกก็สินอนรีสอร์ทเด้ พระอาจารย์ก็ได้
อ๋อ อาจารย์นอนรีสอร์ทติครับมื้อแลง
ครับ แม่นครับ
โอ้
ผิดอาบัติได้อาจารย์เนาะ
ชิมเลยบ่ ให้หมอหนุ่มจับเส้นให้ว่าซั่นว่า โอ้ เมื่อยอยู่ครับ เมื่อยอยู่ ป้าจำลองจ๋ามีแฟนยังคนสวย
รีสอร์ทกลางเต็นท์
แฟน
ป้าจำลองป้าจำจา
บ่อึดแฟนแฟนนะทั่วโลก
โอ้แฟนๆทั่วโลกนะครับป้าจำลองบอกมาดูช่องเจ้าปิดเสียงกับว่าท่านเนอแอดว่าท่านมา เจ้ากับ ก่อนที่เขามาเจ้าต้องลดเสียงมีเดียไว้ก่อนเด้อ รู้จักต้องการปฐมเป็นอะไรให้ลุงป้าสู้ๆนะครับผมสวัสดีตอนเย็นแอดทิปครับโอ้
เอาครับผมสวัสดีครับผม
ไปช่องอื่นก่อนเดี๋ยว
ก็ต่อยขอจบแต่เพียงเท่านี้เด้อครับผมขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามา
น่ารักทุกคนครับมีช่องอื่นไลฟ์